เราคงใจดีเกินไปไม่เหมาะจะทวงหนี้ใครโดนผู้จัดเบี้ยวค่าตัวอีกแล้วบิ๊กศรุตเพื่อนดาราคอมเมนต์สนั่นโดนเหมือนกัน ล่าสุดหนุ่มบิ๊กศรุตออกมาโพสต์แซบโดนผู้จัดเบี้ยวค่าตัวอีกตามเคยเพื่อนดาราต่างแห่คอมเมนต์เรียกว่าทำเอานักแสดงหนุ่มบิ๊กศรุตวิจิตรานนท์จุกอกถึงขั้นทนไม่ไหวต้องออกมาโพสต์ระบายผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวทันที ระบุข้อความว่าเราคงไม่เหมาะสมจะทวงหนี้ใครเพราะเราใจดีเกินไปเลยทำให้ผู้จัดคนนั้นเบี้ยวเราอีกตามเคยฉันคือนักแสดงคนหนึ่งที่ใจดีเกินไปหรือฉันควรทำงานกับคนที่รักษาคำพูดและมีความรับผิดชอบพร้อมกับเขียนแคปชั่นโพสต์ดังกล่าวบอกเฮ้อน่าเศร้าใจโคตรห่วย ขณะเดียวกันหลังจากที่บิ๊กศรุตได้แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปแล้วนั้นก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเนืองแน่นให้กำลังใจเป็นจำนวนมากอาทิคุณท็อปดารณีนุชก็เข้ามาให้กำลังใจคุณนกจริยาและมาริโอเมาเลอร์ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้คุณบิ๊กศรุตขณะเดียวกันด้านนักแสดงหนุ่มจ๊อด ฐปนัทก็ออกมาบอกจริงครับก่อนที่บิ๊กศรุตจะถามกลับว่าเหมือนกันใช่ไหมซึ่งจ๊อดก็ตอบกลับเป็นอีโมจิร้องไห้ขณะเดียวกันด้านต๊อบชัยวัฒน์ก็แสดงความคิดเห็นว่าจริงครับพี่ผมก็เจอมาเหมือนกันด้วยความที่ใจดีทำให้เขาจ่ายเงินไม่ครบขณะที่ด้าน FC แฟนคลับต่างส่งกำลังใจเนืองแน่นให้คุณบิ๊กศรุตงานนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้จัดที่เบี้ยวค่าตัวของคุณบิ๊กศรุตนั้นเป็นผู้จัดท่านใดถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบในคลิปต่อไปค่ะ